สวัสดีครับ FC ที่ติดตามรับชม คอยเป็นกำลังใจให้กับช่องสมาคม ชาแนล คลิปนี้ช่องสมาคม ชาแนล ก็มีเหรียญเอียง เป็นเหรียญรุ่นเก่าพระเศียรเหล็กของรัชกาลที่ 9ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2538 จนฮอดปีพ.ศ. 2540 ก็มีอยู่ทั้งเบิด 3-4 เหรียญที่นำมาให้ FC ได้ติดตามรับชมในคลิปนี้ แต่ก่อนสิไปติดตามรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเฮา ทางช่องของเฮาก็สิมีกำลังใจได้เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับเหรียญพระเศียรเอียงเกี่ยวกับเหรียญแปลกเกี่ยวกับเหรียญพ.ศ.หายาก เกี่ยวกับเหรียญที่มีราคาซื้อขาย นะครับ ก็ทั้งเบิด ที่ได้บอกไปเหรียญ ทางช่องของเฮาก็ได้มีหลายรูปแบบ บ่ว่าเป็นชนิด1บาทชนิด2บาทชนิด5บาท10บาท นะครับ ก็คือทำคลิปให้ FC ได้เบิ่งไปแล้วก็หลายรอบ นะครับมื้อนี้ก็มาพ้อกันกับสัญญาสมาคมอีกคือเก่า นะครับ ก็ได้ดำเนินรายการ ทางช่องสมาคม ชาแนลนี่ก็มื้อนี้ก็ เป็นมื้อที่3นะครับก็เป็นคลิป ที่ เท่าใดก็ บ่ฮู้นะครับก็ถือว่า ดำเนินการไปเรื่อยๆ นะครับ คลิปเปลี่ยนแปลกคลิปเหรียญเอียง นะครับคลิปเหรียญที่มีราคาซื้อขาย นะครับตามที่ทางช่องเพิ่นมอบหมายให้ นะครับ ดำเนินรายการเพื่อให้ FC ได้ติดตามรับชม นะครับ ครับกลับมาพ้อกับเหรียญที่ทางสัญญาสมาคมนะครับนำมา ให้ FC ได้ติดตามรับชมกันนะครับ เหรียญนี้ ก็สิเป็นเหรียญเอียงรุ่น เก่า นะครับรุ่นเก่าพระเศียรเหล็กของรัชกาลที่9นะครับ ก็ไปเบิ่งข้างหลังก่อนนะครับมันจะเป็นปีพ.ศ.เท่าไหร่นะครับ ปีพ.ศ. 2540นะครับ นี่ก็เป็นปีพ.ศ. 2540 ปีพ.ศ. 2540กาเหรียญแรกนะครับที่ได้ FC เบิ่ง นะครับความแปลก เป็นเหรียญเอียง นะครับ เหรียญรุ่นเก่าพระเศียรเหล็กเนี่ยนะครับ ขั้นสิเบิ่งความเอียงเนี่ยนะครับก็ให้เบิ่ง แบบสี่ มันสีสวยงาม นะครับให้เบิ่งทั้งสองข้างเลยแหละนะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ให้เบิ่งความเอียงทั้งพระเศียรให้เบิ่งความเอียงทั้งรูปวัด นะครับก็สิให้เบิ่งรูปวัดก่อนนะครับเอียงแบบใด นะครับ จับตรงขึ้นแบบนี้ แล้วก็หมุนไป ด้านหลัง หมุนไปด้านหลัง รูปวัด ก็สิเอียงขึ้น นะครับ รูปวัดก็สิเอียงขึ้น เอียงขึ้น ข้างขวา นะครับเหรียญนี้ ก็สิเป็นเหรียญปีพ.ศ. 2538 ครับ ที่นี่ก็มา จับด้านหลังนะครับก็คือ ด้านหลังก็ต้องจับแบบรูปวัดทิ่มลง นะครับรูปวัดทิ่มลงแบบนี้ ก็หมุน ไปด้านหน้า อันนี้ก็เป็นพระเศียรเอียง เอียงลง เอียงลงไปข้างซ้าย นะครับนี่คือเหรียญ ปีพ.ศ. 2538 นะครับ แต่ก็อีกแบบหนึ่งนะครับอีกแบบหนึ่ง บางช่องเพิ่นก็นิยมจับแบบนี้ นะครับซึ่งผมว่าจับแบบนี้มันบ่ถูกลักษณะ นะครับ เพราะว่าขั้นปกติแล้ว เหรียญ ด้านวัดนี่มันสิถิ่มลงแบบนี้ขั้นจับก็จับแบบนี้นะครับขั้นสิเบิ่งพระเศียรเอียง นะครับ นี่ก็เอียงลง พระเศียรเอียงลงด้านซ้าย นะครับ แล้วก็ ปกติอีกรูปแบบหนึ่งที่จับ จะจับแบบนี้ นะครับแล้วก็หมุนไป อันนี้ก็รูปวัดเอียง เอียงขึ้นด้านขวา นะครับ นี่คือเหรียญปีพ.ศ. 2538 ต่อไปก็มาเบิ่งปีพ.ศ. 2539 กาญจนา ชนิด1 บาท นะครับ ชนิด1 บาทกาญจนาเนี่ยจับแบบใดก็ได้นะครับกาญจนาเป็นเหรียญที่ระลึก หน้าตรงหลังตรง นะครับ ก็อันนี้นะครับขั้นสิเบิ่งกาญจนาเอียงก็จับแบบนี้ แล้วก็หมุนไป เนี่ยกาญจนาเอียงเอียงลง นะครับกาญจนาเอียงลงมาทางขวา นะครับขั้นจับแบบนี้ ขั้นจับกาญจนาตรง นะครับ พระบรมรูป กะ พระบรมรูปกะสีเอียง เอียงลง ขวาคือกัน นะครับนี่ก็คือเหรียญเอียงนะครับ เหรียญที่สอง ต่อมานะครับก็สิเป็นเหรียญ ปีพ.ศ. 2540 นะครับ ก็ลักษณะเดียวกันนะครับ ลักษณะเดียวกัน นี่ก็ เอียงหน่อยหนึ่ง นะครับ เหรียญนี้ก็สิเอียงหน่อยหนึ่ง ต่อมาก็อีก เหรียญหนึ่งนะครับ ปีพ.ศ. 2540 คือกัน นะครับ เป็นเหรียญรุ่นเก่าพระเศียรเหล็กของรัชกาลที่ 9นะครับ นี่ก็คือเอียงลง ไปทางด้านขวา พระเศียรเอียงลงไปทางด้านขวา เหรียญสุดท้ายนะครับเหรียญสุดท้ายนี่ก็ จะให้เบิ่ง3แบบ นะครับแบบที่1พระบรมรูปตรงขึ้นแล้วก็หมุนไป รูปวัดเกือบขวาง นะครับรูปวัดเกือบขวางนะครับ รูปวัดเกือบขวาง นี่ก็คือด้าน เอียงด้านวัด ต่อมานะครับกับด้านพระเศียร พระเศียรก็เกือบขวาง นะครับ ต่อมานะครับกับ ด้านวัดตรงขึ้น พระเศียรก็เกือบขวาง นะครับ นี่คือเหรียญเอียงที่ทางช่องสมาคมชาแนล นะครับนำมาให้ FC ได้ติดตามรับชมกันนะครับ ก่อนจากกันนะครับก็ ฝาก FC นะครับให้ได้ติดตามรับชมนะครับถ้าเป็น สัญญาสมาคมมาดำเนินรายการนะครับเกี่ยวกับเหรียญที่ทางช่องสมาคมชาแนล นะครับผิดพลาดประการใด นะครับ ก็ติชมได้นะครับ ให้กำลังใจ ในการกดไลค์กดแชร์ นะครับสำหรับคลิปนี้ สัญญาสมาคมก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ ก็ รอพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ